เออ ข้อยอยากขอถามว่าในโลกนี่มีอยู่บ่ลุงที่ใจดีนะ ลุงที่ว่าใจดีนะ เวลาลูก อั่น ลูกเขยเว้าว่า บักบ้า บักบี้ บักกะตกกะเตอะ เออ หรือว่าฮ้องโก้กใส่ลุงผู้เฒ่าตานาย ฮ้องตาเสียกตาลานใส่นะ คืออยากฮ้ายนี่นะ และผู้เฒ่าใจดีหั้นมีอยู่บ่ที่ว่าบ่ฮ้ายเขาเจ้าหั้นนะ หมายความว่าลูกเขยจากตาเสียกตาลอกใส่อยากฮ้องโก๊กเก๊กใส่กะบ่ถือสามีอยู่บ่ เออ มีอยู่บ่ในโลกนี่อยากฮู้จักว่ามีอยู่บ่ ยังเหลือมีอยู่บ่คนแบบนี้นะ คนที่ว่าใจดีนะ เวลาลูกเขยตาเสียกตาลอกใส่ เว้ากู มึง สู มีอยู่บ่แบบนี้นะ ให้ผู้เฒ่าอดได้มีอยู่บ่ เออ อยากฮู้จักยังมีอยู่บ่อันที่ลุงใจดีในโลกนี่ อยากฮู้ว่ามีอยู่บ่คนใจดี เวลาอันลูกเขยเว้าว่า ลุงกะเตอะกะเติด ลุงกะเตอะกะตินี่มีอยู่บ่แบบนี้ฮะ เวลาผิดมาแล้วเว้าว่า โอ้ยหยอกซื่อๆ โอ้ คือมันง่ายเนาะ ฟังแล้วคือว่าง่ายอีหลี คือว่าแก้โตง่ายๆนะ เออ คือว่าบ่ยอมเสียเปรียบนะ แบบคือว่าเอาตัวรอดนะ ฮู้จักผิดก็ฮู้จักขอโทษติ อันนี้เว้าคือง่ายได้ เอ้ย หยอก โอ้ คันหยอกได้คือแบบเจ้าเว้าน่ะ ข้อยก็อยากหยอกคือกันแหล้ว มีลุงมีฮ้ายกว่าเสี่ยวเนาะ หยอกได้ป๊า ไผสิไปกล้าหยอกลุงเนาะ หยอกก็หยอกเกินเจ้าหยอกฮะ หยอกเกินเหตุเกินผล บ่แม่นว่าให้หยอก คันผู้อื่นหยอกข้อยก็บ่อยากฮ้ายดอก ลูกเขยหลานเขยเพิ่นไปหยอก หยอกมันแม่นแนวหยอกบ่ เจ้าหยอกมันบ่คือจักดี้นะหยอก มันคือบ่หยอกแบบนี้นะ โอ้ย ตั้งบ่จักทีบเนาะ หนึ่งมันก็ใหญ่แล้วก็ยังบ่จักทีบอยู่ คำว่าเด็กน้อยก็ว่าไปหมดหนึ่ง หยอก เฮ็ดได้จั่งกล้าว่าหยอก สมมุติว่าเจ้าเป็นเขยเขาเจ้าเนาะ เจ้าไปหยอกว่าเออลุงกะเตอะ เออ ลุงกะเติด เจ้าสิกล้าบ่ เขาบ่เอาเจ้าปากแตกก็บุญแล้ว หรือว่าเขาบ่ไหมเจ้าก็บุญแล้ว เพิ่นแถมจะบ่ไหมลุงคืนอีกได้น่ะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าถูกหนึ่งนะเพิ่นน่ะจักไหมลุง โอ้ย คิดว่าข้อยย้านจะบ่ มีแต่ข้อยสิเอาเจ้าสองทบเท่านั้นแหละ เออ ข้อยสิเอาสองทบ ข้อยบ่เอาทบหนึ่งนะ จักไผสิไหมไผกันแน่แหละ คิดว่าข้อยย้านบ่คำเจ้าเว้านะ คิดคิดว่าข้อยย้านแฮงบ่ ข้อยต้องการแค่คำขอโทษสั้นๆก็ยากเนาะ บัดดูถูกเหยียบย่ำคนอื่นคือว่าง่ายแท้ คือเว้าง่ายแท้ บัดขอโทษสั้นๆเนี่ย โอ้ย บ่ยอมเสียเปรียบอีกได้เพิ่นก็ได้ บ่ยอมเสียเปรียบหนึ่งได้เพิ่นก็ เออ เว้ามั่วได้ได้ อันนั้นแหละบัดโตนะก็ยังบ่ยอมเสียเปรียบ หมู่คือกันแล้ว เออ เว้าบ่ให้เกียรติบ่ให้สัก คือว่าดูถูกชักชกชักสีบัดโตก็ยังบ่ยอมแหละไผสิไปยอม แน่โตเว้า คือบ่ให้เกียรติหมู่นี่ คำขอโทษ มิดหนึ่งก็บ่มีคำหนึ่งก็บ่มี เห็นยังเก่งยังฮ้องเจ้าอีกซ้ำว่ะ โอ้ย อันนี้แล้วเขาคนบ่จักต่ำจักสูง เออ คนใหญ่ซื่อๆแต่บ่จักต่ำจักสูง ก่อนสิเว้าหยังก็คิดก่อน เออ อันนี้อยากเว้าหยังก็เว้า เออ บัดผิดมาแล้วก็แก้ตัวง่ายๆได้ข้อยหยอกเจ้า โอ้ข้อยหยอกเจ้าข้อยก็อยากหยอกลุงคือกันเด้หยอกแบบเว้าลุงนะ ลุงบ้า ลุงหมา ลุงหมูหยอกไปทั่วทีปนะหยอกเล่นก็หยอกนะเออเวลาเฮากะว่าเฮาผิดแล้วเฮาก็ข้อยหยอกเจ้าซื่อๆเด้ลุง เออข้อยหยอกเจ้าเอออย่าถือสาเด้อข้อยหยอกข้อยบ่คิดว่าเจ้าสิจริงจัง เออข้อยบ่คิดว่าลุงสิจริงจังข้อยหยอกซื่อๆโยเว้าแบบนี้ไผก็เว้าได้เด้เนาะกะว่าอันสิผิดแล้วกะว่าเขาสิเว้าเรื่องเว้าความแล้วก็เฮ็ดติว่าเว้าหยอกแล้วบัดนี้ โยไผสิเว้าบ่ได้บัดนี้เออข้อยหยอกได้ข้อยหยอกได้เออฮะโตเว้าอะง่ายโตเว้าอะนะ คนอื่นหยอกก็คืออยู่ แต่เจ้าเป็นเขยมาหยอกลุงหยอกพอหยอกแน่บ่ถูก เออ เจ้าหยอกเขาหยอก แก่แดดแก่แดงโพดบ่แม่นความอยากฮ้ายดอก แค่คำขอโทษสั้นๆหนึ่งข้อยก็พอใจแล้วคันว่าเจ้ายอมผิดยอมว่านะอันนี้เจ้าก็เก่งเจ้าก็ห้องบ่ยอมชี้เปรียบบ่ยอมขอโทษหมู่อีก เออข้อยบ่ยอมเรื่องนี้ข้อยบ่ได้คิดว่าย้านเจ้าจักมิดได้มิดหนึ่งข้อยก็บ่คิดย้านข้อยบอกตรงๆโลด เท่านี้แล้วข้อยจะบอกเจ้านะให้เจ้าคิดดีๆเด้อ มันแม่นแนวหยอกบ่เท่านี้แล้ว เออข้อยอยากขอถามว่า คนเขามีการศึกษาแท้อะ เวลาเขาเอิ้นลุงเขาเอิ้นแบบใดบ่ เขาเอิ้นว่าบักบ่ หรือว่ามึงบ่หรือว่ากูมึงบ่หรือว่าสูบ่เขาเอิ้นแบบใด มึงกูบ่หรือว่ามึงหรือว่าบักบ่ เขาเอิ้นแบบนี้บ่อันคนที่ว่ามีการศึกษาน่ะเวลาเขาเอิ้นลุงเอิ้นเต้านะเขาเอิ้นแบบใดเอิ้นว่าบักบ่หรือว่า กูมึงบ่ เขาเอิ้นแบบใดซะ ข้อยบ่ฮู้ เออ ข้อยคิดว่าเอิ้นว่ามึงกูได๋ บ่แม่นบ่ เออ ข้อยคิดว่ากูมึง บ่แม่นบ่ซะ เออ ที่ผ่านมาข้อยเข้าใจผิดมาตลอดเนาะ ข้อยคิดว่าคนเวลาเขามีการศึกษาแหละ เวลาเขาเอิ้นพ่อเฒ่าตานาย เขามักเอิ้นว่ามึงกู เออ บ่แม่นซะเนาะ เออ ข้อยคิดไว้ว่าเอิ้นอันนี้ได๋ บ่แม่นบ่ซะ เออ ข้อยก็เข้าใจผิดซะเนาะ ข้อยคิดว่าเอิ้นว่าบัก มึง กูก็ได้ เออ เนาะ